สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาหาเห็ดเผาะครับ พ้อแล้วครับ นี่แตกหนึ่ง แตกน้อยๆ ครับ นี่ครับ อีกแตกหนึ่งน่าสิแม่นนะครับนี่ สองแตกครับ นี่เห็นบ่
แม่นดี
แม่น แม่น เห็ดเผาะดอก ว่าเพิ่นออกแต่โดนแล้ว เพิ่นกำลังแตกขึ้น ฝนตกใส่เนาะ แตกขึ้นบ่ได้ สิแตกกับฝนตกใส่ สิแตกกับฝนตกใส่
แต่เก่าก็แตกอยู่ เอา
เออ นั่นแหละ ห้อยหานะ เห็นบ่ นี่แตกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ลองหาเบิ่งข้างกันแท้เจ้า
ไอ้แตกอยู่ เอานี่ แต่เก่าว่าบ่เห็นหุง
ผู้เฒ่าบ่เห็นหุง นี่ครับดอกหนึ่ง แต่บ่ทันได้ใหญ่นะครับ แต่ว่าฮอยเพิ่นออกแต่โดนแล้ว เพิ่นก็เลยดอกใหญ่
บ่เห็นดอกขาวเองเด้อ
นี่ครับ แตกหนึ่ง
กูย่างเด่นซื่อๆ เด้นี่ ฮอยแตกกูก็บ่ฮู้เรื่องเลย
นี่ครับ แตกหนึ่ง แตก
บ่เห็นหุงเด้อกูนี่
แตกน้อยๆ พี่ครับ แตกหนึ่ง
อันไหนก็เป็นแต่แนว โอ้ บ่สั่งแม่มัน
นี่ครับ แตกหนึ่ง
เก็บเอาเองโลด กูบ่ฮู้เรื่องเลย
ได้สิกำหนึ่งนะครับทุกคน หากดอกบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะ พี่ครับ แตกหนึ่ง ดอกงามอยู่
เก็บเอา มาเก็บเอา คันมันปานนี้
<laughs>
บ่ฮู้หยังดอก
มากับพ่อครับ พ่อเพิ่นตาบ่เห็นหุง มาล่ามงัวเนาะครับ ก็แวะหาเห็ดครับพี่น้อง พี่ครับ แตกหนึ่ง
กูบ่ฮู้เรื่องดอกกู
นี่ครับ แตกหนึ่ง
ตาบ่เห็นหุงกันหมดจักอันวันนี้ ฮอยมันแตกแล้วสะเนาะ อันเก่ามันเนาะ
ดอกเฒ่ามัน ดอกกำลังงาม
ได้หลายแล้ว มึงอะติหาบ่เป็น เอ๊ะ อันนี้คือแตกเพอเวอร์แท้แม่น
ให้ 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 ให้
นี่ นี่แตกเพอเวอร์อยู่นี่
ให้แม่นบ่
นี่ นี่
ให้ ให้ อู้ แม่น
นี่
ให้ ให้
เพอเวอร์
เออ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นเบิ่งซะเนาะ จะโกยบังเจ้าแม่นบ่
นี่บักใหญ่เลย
โอ้ดอกบักใหญ่เลย
แฮงใหญ่คักแต่ว่า
หาหมูมันมื้อนั้นข้อยได้อ้าวนี่ละบุงน่าได้บักอย่างหลายดอกเลยหาเบิ่ง
ใหญ่คักเนาะ
ให้เบิ่งให้เบิ่งให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่แตกเพอเวอร์เลยพอเพิ่นเห็นบ่น่ะดอกแตกใหญ่ๆยังเห็นแต่กำลังแตกขึ้นบ่เห็น หาเบิ่งเดินนี่บง เดินนี่
ดอกใหญ่ปานนี้หาเอาหาเอาบ่ไหว
นี่น่าได้อยู่นี่อ้าวนี่นะ
มันเคยแตกกับหมู่นี่ตัวนี้
เออนี่ล่ะมื้อนั้นได้หลายดอกอยู่ นี่ครับแตกหนึ่งครับนี่
แตกเพอเวอร์
บุงเรามาขวดเบิ่งแม่นบ่นี่น่าว่าแม่นได้นี่ เดี๋ยวถ่ายคลิปกัน หมีหาเห็ดครับพี่น้องเบิ่งหมีหาเห็ด แม่นบ่ แม่น
แม่น
ขวดอ้อมๆนี่ดอกหนึ่งอยู่นี่
เฒ่าติ
เป็นตาหาใส่เนาะ
มันถูกฝน หาเบิ่งแตกนี่นี่แตกหนึ่งว้านี่
เฮ้ย
แตกใหญ่ดีหาเอา
มีอยู่ติวะ
บ่แม่น
ตะกี้เพิ่นเก็บได้แต่ดอกนึง
นี่มันแตก
ดอกเฒ่ามันต้น
เฒ่า
อันอยู่ตีนแม่นบ่นะ แตกมานี่ ยามขวดเห็ดขวดอ้อมๆตัวขวดอ้อมๆตัวเอาถือไว้นั่นน่ะเอาหน้าเต็มมือแล้ว หลุดหลุดหลุด
เก็บเอาหาเก็บเอา
นี่ครับแตกหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> มามา
มาแล้วจะทับแล้วจะทับแล้วโอ้ยว่าคนทับบ่แม่นตัวนี้ คนมาหาเก็บเป็นหยังวะ
คนมาหาเก็บเห็ดเผาะ
ครอบครัวเอาละเล่ตัวนี้
<laughs>
ทั้งพ่อใหญ่ทั้งหลานทั้งลูกตัวนี้
ตาบ่เห็นหุงแม่นาง
มาเมิดหมู่มาเมิดหมู่เอ้าอีกดอกหนึ่ง
มันแตกสิล่ะ
มันแตกครับ
มันแตก แตกเพอเวอ
เขาปานนั้นได้ไถแล้ว พากันไปล่ามงัวกลับมาเลยหาเห็ดเผาะ
ได้บ่ซุมือนั่น
<laughs> ซุมื้อก็ได้มื้อละป่นแล้วมันก็ได้แกงนะครับโดนๆเดี๋ยวโดนๆได้บางฝนบ่ตก
เข้ามาเห็ดดอกเห็ดไข่ออกบ่ได้หาดิ
บ่ครับบ้านเราออกแล้วติ
บ่ฮู้คือกันแหละทั้งของตะทุงเขาหาเขาได้ได้ล่ะ
โอ้บ้านเรามันออก
โอ้ยปวดเดียวเด้อหล่ะเอ้ย
หาเร็วหา
หาจะได้มีหูหาแต่เห็ดเพาะหูจะหานะ
แต่บักอย่างใหญ่เลยแหละถ้ามันมี เพราะว่าฝนตกใส่แล้วมัน อันนี้แหม
ได้บ่คนน้อยได้จักอันบ่
เอาขนาดจะอ่านหูจะเห็นหูซ้ำ ออกไปยังเห็นจักอันออกไปยัง
เห็ดก็ออกบ่หลาย
หลายหลายมาเก็บโลดขาลากอยู่นี่
ของโจโก้อยู่คน
มาเก็บมาเก็บคนบ่ได้เก็บเสียใจเด้อ
<laughs> หลายคักเด้
โอ้ย ปวดเอาปวด
หาเติมกันหม่องละน้อยก็สิได้แกงอยู่หม่องละ 4-5 ดอก
เพื่อเฮ็ดหน้าเลย
นี่ครับ
ไม่ไง
คนหา
ในบ้าน
บ่ฮู้คือกันแหล้วนี่ผู้ใดเฮ็ดบุนี่
พ่อใหญ่มีกาแฟมาบ่
บ่มีหยังจังแนว
ข่อยลืมยังวะข่อยว่าจะเอากาแฟมากินได้ไหมแม่ข่อยลืมข่อยมาที่ลืมกาแฟข่อยว่า
สิหว่านข้าวบ่ครับรึจั่งใด
บ่ว่าอยากเขาไถหัวไปทางบ้านดอกกระเป๋าไอ้ถอหน้าโคกนั่น นี่เขาก็พันไถนี่
นี่ครับนี่
ว่าบอกให้มาไถหมู่บ้านมันก็พันมาหาอยู่นี่ บอกสองมือล่ะ
อืม
แม่ให้เด็ก
อันนี้นั่น
อันเด้หน้าข้างทาง ที่ใหม่มันนอนดูๆไหม
ได้เห็ดปวกเฮ็ดอะไรไปกินนะเด้อ
ครับครับ ถ้ามีเด้อ
แต่เห็ดพอได้หลายก็ไปเนี่ย
เออสิหาดอกมื้อนี้อีหล่าใส่ถุงหลายๆเด้อ
ได้กินน้ำจังซี่ตัวบ่ได้จะบ่กินจังซี่กินจังไดบ่มีคนหาพ่อใหญ่เอ
เออก็สิหาให้กอง้โจโก้แล้วนี่สิหามันได้หลาย
ย
โอ้ยยามมาหลายๆเดี๋ยวสิบอกดอก
เออเอาไปเนี่ย
มันก็ช่วงนี้เห็ดมัน ทันออกคือมันลักออกแล้วบ่เห็ดไข่เห็ดหยังก็ได้
ไปเบิ่งไปเบิ่งเข้ามามันดอกอะไร
คนอยู่ข้าวเดียวกองบ่กองเอานั่นมาผู้เดียวนั่น
หยุดหยุดหยังดอกไม่ใหญ่ว่าสิ
นี่ครับ
หยุดเดี๋ยวมาถามพ่อใหญ่เด็ก
พ่อใหญ่มันมา
เราไปจะหาหยาให้กล้วย
นี่ครับแต่เห็ด
หาหยาใส่จักละบ่ฮู้ กล้วยรามเนี่ยหาตัว มันแตกบ่เนี่ย ถามบ่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยนอนลูกเอ้ย
มีคนตกกันแท้ครับพี่น้อง
นั่นจะสั่นหลา
คนหาเห็ดหลายครับมื้อนี้
มันเมื่อยน้ำ
นี่ครับ
ขาแม่นถิ่ม
ขวดจะได้ขวดขาด
ขวดตาหัวขวดอันโตขย้อมหน้าข่อยนะป้าขวดไปขวดข่อยว่า
โอ้ย เอาบงเอาบง
บอกไอ้เนี่ยใส่
นี่จังไหนข่อยก็ขวดซาเบ้สิข่อย
แม่
เลยชอบจำไป
ถุงยางมาใส่
บอกเราที่ว่าข่อยกำลังงามาเข้านี่
นี่
นี่ครับ อันนึง
แม่
แต่ว่าไม่ใช่เดี๋ยวมันดอกที่สะดอกทั้งน้องตะทุ่งเขาได้
เอาตรง อะไร จังว่าเฮ็ดดอกมันออกแล้ว
เออเขาออกได้จังมาบอกตัว เอามันเอาเก็บไป
โคกเขาว่าแม่นเขามาลักไต่กินอยู่ติ
โคกเฮานี่แม่นสิต้องออกตัวโคกมันมาทันเขาดอก เอาถือเอาค่อยเอา
โคกหนองสะทุง นี่ครับพี่น้อง
ถ้าทุ่งเขาออกก่อนประจำเออ
ผมไปอยู่มื้อนั้นเขาว่าเห็ดเผาะออกไปบ่ได้จักดอกซ้ำ
อยู่เลยหมากเลย
บ่ฮู้ป่า
มันบ่มีดอก
บ่ฮู้ป่า
มึงก็หา เบิ่งน้ำม่อมคือหมานี่
โคกไผโคกมันมัน
เออกินไผกินมันหู
ไผว่ามันสิ
มองหาบ่
หาเห็น
เราบ่เคยไปหาเนาะเราก็บ่ฮู้ว่าหม้องใดมันออกบ่อะ เห็นบ่ล่ะ
ยังไปจังซั่นแหละ
มาพี่น่าจะบอกขวดมาพี่น่าจะบอกขวดมาพี่
เออน่ะ
เห็นบ่เออนี่ล่ะขวดแตกเบิดตัวนี้
ไป ใส่ล่ะขวดไปหานั่นพ่อใหญ่บ่น่ะขวดเอา
แตกขวดแตกแล้วขวดแตก
แตกแล้วโอ้ยไปกินซ้ำนั่นเห็นบ่
<laughs> ขวดแตกเบิด
บักลาขวดแตกบ่ล่ะเนาะ
ตามมันก็อีตานี่อ้อยสิ
หาเบิ่งหาเบิ่ง
เออ
พ่อขวดอย่างเดียว
เมื่อวานก็น้ำอ้อยน้ำตาลมาขวดแตกเบิด
หาโคน้ำเพิ่น เบิ่งคนไปใส่ลูกหาตาไปใส่ละ
สวนสวนจะเบื่อเลย
ขวดบ่นะ ขวดบ่บ่มีหรอก มันโอ้พ่อเหลือมันไงโอ้ยก็ยังขวดเองนี่ ไม่อยู่ลง ขวดหาเอานี่
ก็ผมไว้นะขวดเดียว
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวขวดเอานี่เอาไปเนี่ย
<laughs>
เอามาให้แม่
เด็กน้อยบ่ทันได้รู้ขวดก็สิขวดแตกแล้ว
ขวดขาดฟันนั้นมันย่างหรอแน่นอน
นี่ครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศคนมาหาเห็ดครับ ทางนั้นก็สิหลายเนาะหาจุ่มกันอยู่
เอาไว้เอาไว้แบบนั้นหายแบบนั้น
หานำกันม่วน
หาแม่นสนุก
ขวดคักกว่านั้นมันบ่ย่างหรอก
มันบ่มีรอนั่นมีไม้ใส่นั่นนี่ก็เป็นนั่นแหละ เออนี่ก็เป็นล้านตัวนั่น
ขวดขึ้นหาหยาใส่ นะ นะ ตัวนี้จะไปหาหยาใส่มันคือไปน้ำ
โอ้ยไปแล้วพยาบาลตื่นหลานไปพยาบาลไปหลานมันตื่น ขอไปใส่บาตรมาขอมาล้างขาโอ้ย นี่คือเขา
นี่ครับคลิปนี้ก็บรรยากาศหาเห็ดครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เขาไปตัวไม่เคย
หน้ามันอยู่กับไผสวรรค์
มันนอนอยู่เพียง นอนทำตัวเขาไปมันมากับมันห้องหาแล้วกับมัน
ถ่ายบรรยากาศหาเห็ด
ไปใส่แม่คือว่าแม่ไปหาควาย
มีบ่พ่อใหญ่เทีย
พูดหาเฮ็ดหยังล่ะพูดแล้วพูดพูดพูด
ให้
เดี๋ยวขอหนังละวะ
ให้เบิ่งให้เบิ่งให้ถ่ายคลิปนี้ ให้พาพี่น้องเพิ่นหาแน่นี่เดี๋ยวครับพอเพิ่นเห็นแม่นบ่ปุ๊ มันก็สิบ่ออกบางนั้น
มันเคยออกบ่
มันบ่เคยออกออกแต่ฟังพี่แต่ในพื้นออกอยู่แต่ว่าในคันแท้บ่เคยเก็บอะ
คั่วไข่
ไผ
คั่วแม่นแท้ๆนั่น
ไข่ใด
นี่เพิ่งเพิ่งอยู่
นี่น่ะ
เออ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น บ่มีติ
<laughs> บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น
บ่แม่นติเดี๋ยวนี้
บ่แม่นครับพี่น้อง
โอ้ยหามเอ้ย
ถือบ่เฒ่าตัวครับ
ตัวกันตัวนี้ <laughs> เพียงเพิ่งอยู่
อะ
แม่เอ้ยบ่แม่นเดียว